ขอบคุณอกากาไซสบายดีท่านผู้ชมผู้พ่อครับข้าพเจ้าขโมลอกากาไซคนเก่าคน,น,น,นเดิมเพิ่มเติมกับทิพาท่านผู้ชมมาติดตามเบื้องส่วนพักนั่งมอนเท่าแป้งนะท่านผู้ชมพี่ผู้ที่จะได้เงินนะท่านผู้ชมพักสามารถเ้าออกได้ล่ะนี่พักบ่งนี่นะออกได้แล้วท่านผู้ชมนี่เห็นของหอยโรคไปแล้วมัอนี้นะเพราะว่าพักบ่งมัอนี้ม่มนราคาอยู่ที่ สองแสนได้่านผู้ชมแต่ว่าถั่วแป้งนี่เล่าอันไปขายเองขายเองแล้วจะได้ลายกว่าเนาะราคาอยู่ส่วนเป็นสองแสนฐานผู้ชมถั่วแป้งเราไปนางตลาดเองเนาะก็คือพักตัวเองแล้วก็เไปนางตลาดเองครับจะได้ราคาดีกว่าเนาะออตัวนี้มันล็อกนี่เนาะโซนโตคนอีก ส่วนหนึ่งจะอยู่พู้นถ้าผู้ชมฝากเพื่อนตัวนี้เนาะดินลาตัวนี้เมนดินเลาเสาด้านะก็จะมีเห็ดส่วนบริเวณนี้ในพื้นพู่นฝากเบื่องนั้นเนี่ยเดี๋ยวข้าไปจจะติดตามพาทางผู้ชมติดตามไปเพื่ออะละหน่อยนะเนาะเพราะว่ายนามฝนเนี่ยมันเห็ดกลาย็ควอนค้างยากเนะี่ยทางผู้ชมพักบงนี้อ่าเพราะได้อยู่เพราะว่าพักบงมันหมัมกหนามเนาะส่วนพักอื่นๆแม่นจะยาักทางาผู้ชมเพรามมันง่าทางผู้ชมเบื่องอา ตอนนั้นเป็นสามารถเอาออกนะฮะซองนานนะท่านผู้ชมสิได้ลายหมื่นเติบได้เนาะอ่าเลาะไปเบิ่งท่านผู้ชมโอ้ไปเบิ่งปุูนมีพักเนี่ยอันนี้ก็คือพระคมเลย่านผู้ชมงควนงามลักกระหกฮดสายนำพุ่งเด้อ่านผู้ชม ตะกี้มันเป็นกกซัมซาที่ทำชมเหงา,า,งงามันพักไงหนึ่งเหงามันห่อนเห็ดส่วนแล้วก็ห่อนทิน่นถ้ามันห่มมันเห็ดส่วนบออ่อยเฮ้อสอนนานพักนี่ก่อนมันเหงาทำประโยชม์เหงาได,ด้เหงาดีหาซิปเม็ดอุดีวางเงินเสาไฟฟ้าหนึ่งเอาชมวางเสาไฟฟ้าเนื้ น้ำมมะองหงอยูででここ่ทางนี้แหละกะลมด้วท่านผู้ชมตัวนี้จะเป็นผักโขมอันนี้ก็อผักโขมท่านผู้ชมโอ้อนามัยดีผักบวบบุ้มมี่คนนี้นี่แต่ผักโขมท่านผู้ชมก็มายอมมายแยมได้ผักโขมก็ดีเมื่อไหร่วะบุ้มมี่พักออกว่าเมื่อนี้ บาได้น้ำคาววาสองแสนน,ะสน่ะอุ้ยเนาะพี่ผู้เข้าสิได้เงินนะทิพย์ที่นี่จะพะคมส,วส่วนโซนโซนนี่ท่านผู้ชมเออเบืงองจะตัดหนานกับประมาณนี้โอ้โหถูกมาเบิ้งทางนี้แห้งใหท่านผู้ชมนะ อันนี้เขาคือบัวไปขายท่านผู้ชมได้ขายได้นี่นะข้าพเจ้าอันอยู่สวนอยู่องเฮียนของข้าพเจ้าหันโอ้ได้เจ็ดสิบปลายพันผุนอมานะทิศเล่งามงามงามได้งามดีท่านผู้ชมงามดีหรออู้ท้อกิเลกกิเลกกิเลกมาติดตามสวนพักตะแปคงให้ท่านผู้ชมเบิง่งนาท่านผู้ชม พี่ผูจิเจด้เงินนะทา่านผู้ชมมืม่อหนึ่งซองแสนราคาอยู่ส่วนเราไปขายตลาดก็คือมันต้องได้ไลายกว่าห่านนอทา่านผู้ชมพอเราขายเองทาง่านผู้ชมบอเราบริการให้พ่อขาคนกลางได้ถ้าแพงเพราะว่าเรามีกันหานเรารขายอยู่ตลาดสว่างด้วยทา่านผู้ชมทางห้งมอหลอยห่าสิบเตียงคนนะเนาะเอออาสำหรับคลิปนี้กรสิข้อจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจทา่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ตนชนช้นจนจบสวยเป็นกำลังใจแก ขั้วแถวแป้งนางมอนในการเหตุการณ์เกษตรแล้รก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเหตุคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าเป็นตัวกระชิคงอลาทานผู้สมไปเพียงเท่านี้พบก,กันคลิปหนาบ๊ายบาย